สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกจะประเดิมด้วยตลับสีผึ้งนะคะ พี่ตลับสีผึ้งของ หลวงปู่ทิมนะคะ พี่จะมีพระหน้าปกนะคะ พี่มีเหรียญค่ะ พี่มีเหรียญและเป็นพระหน้าปกอย่างนี้นะคะ พี่ขาตลับนี้ก็ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะ พี่ขานะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ พี่หนูทาบตรงฝ่ามือให้นะคะ พี่นะคะ อันนี้นะคะพี่ขาเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ พี่อีกฝั่งจะมีรอยจานนะคะ พี่นะคะ สภาพด้านในก็จะเป็นสีผึ้งสีเหลืองนะคะ พี่จะเป็นสีผึ้งสีเหลืองค่ะ พี่ขาด้านในจะมีพระอยู่1 2 3 4 5 6 7 7 องค์ค่ะ พี่พระ7องค์ปลา1ตัวตะกรุด2ดอกนะคะ พี่ขานะคะ ด้านในจะเป็น สีผึ้งสีเหลืองนะคะ พี่ขาตามภาพไปนะคะ พี่เก่ามากเลยค่ะ พี่ขาแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ตลับสีผึ้งนะคะ พี่ขาของขุนแผนนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะตลับสีผึ้งค่ะ พี่ขาของหลวงปู่ทิมด้านหน้าจะมีเหรียญพระหน้าปกค่ะพี่ส่วนองค์นี้นะคะ พี่ขาเส้นนี้จะเป็นสร้อยค่ะ พี่เป็นเม็ดดำๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่พร้อมโอนหนูขอ700 บาทถ้วนนะคะ พี่องค์ไหนภาพไม่ชัดรบกวนแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะ เส้นนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นตะกรุดพร้อมปลาตะเพียน4ตัว จะเป็นตะกรุดแล้วก็มีปลาตะเพียนอย่างนี้นะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่แล้วก็ตรงตะกรุดจะมีรอยจานด้วยนะคะ พี่ตรงตะกรุดจะมีรอยจานด้วยนะคะ พี่ขานะคะเซตนี้นะคะ พี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมพร้อมปลาตะเพียนนะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่แน่จากรอยจานจ้ะพี่จะมีรอยจานตรงตะกรุดนะคะ พี่ขาลองสังเกตดูดีๆค่ะ พี่ขานะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนเล่มนี้นะคะ พี่เล่มนี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่มีดเล่มนี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะตามภาพเลยค่ะ พี่ตรงปลายด้ามจะมีตะกรุดอยู่3ดอก ตรงปลายด้ามจะมีตะกรุดอยู่3ดอกแบบนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ชุดนี้ค่ะพี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะพี่ขาเป็นมีดหมอหลวงพ่อชาตรีจ้ะพี่เล่มนี้จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อชาตรีนะคะพี่ขาตามภาพนะคะเพราะว่าได้มาสภาพนี้เหมือนกันนะคะพี่นะคะภาพไม่ชัด add ไลน์เลยค่ะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะพี่ add ไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้านะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะ add หาลูกค้าเองค่ะพี่นะคะมีดหมอชาตรีเล่มนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่มีดหมอชาตรีเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ขาเขียนว่าวัดท่าซุง35นะคะพี่เขียนว่าวัดท่าซุง35นี่นะคะพี่ขา35นี่หนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรค่ะพี่ นะคะ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่มีดหมอหลวงพ่อชาตรีค่ะพี่วัดท่าซุงค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นพระงั่งพระชัยพระตาเดียวพระงั่งหรือเปล่าคะพี่นะคะหนูขอองค์ละ600 บาทนะคะพี่องค์นี้องค์ที่1นะคะพี่องค์นี้องค์ที่1ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ขาเป็นพระชัยค่ะพี่พระงั่งตาเดียวนะคะพี่ขานะคะพระงั่งตาเดียวไม่ใช่ตาเดียวตาแดงค่ะพี่นะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทค่ะพี่ขาองค์ที่1ค่ะส่วนองค์ที่2จะมีเรือยออกอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทเท่ากันเหมือนกันเลยค่ะพี่อันนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทราคา บวกปลายทางอีก50 บาทนะคะพี่พร้อมโอน50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ มี2องค์นะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนบอกได้ค่ะพี่ราคาเท่ากันค่ะพี่องค์ละ600 บาทค่ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขา <coughs> หลวงพ่อตี เป็นของหลวงพ่อตีนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ด้านหลังเหมือนเป็นขนๆนะคะพี่เนี่ยค่ะ ตามภาพนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะเป็นเหรียญอีกฝั่งนึงเป็นเหรียญหลวงพ่อเตอีกฝั่งนึงเป็นขนนะคะพี่เป็นหนังหรือเปล่าอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะคะเหรียญพ่อเตนี่ขอ <coughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เนี่ยค่ะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อเตจ้าส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจับขอบอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จับขอบอย่างนี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะพี่สมเด็จแหวกม่านจับขอบอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่สมเด็จแหวกม่านจับขอบอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีนะคะพี่เหรียญฉลุหลวงพ่ออีอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนี่ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันนะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ เหรียญปู่ไข่ก็ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดสามปื้มนะคะพี่ วัดสามปื้มนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ วัดสามปื้มนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ พี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ สมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมค่ะพี่นะคะ ด้านหลังจะมียันเขียนเต็มเลยไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรด้านหน้าเป็นพระปิดตาค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระหน้าปกหลวงปู่ทิมนะคะพี่ เหรียญพระหน้าปกหลวงปู่ทิมแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ พี่ขาเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาจะอาจจะมีรอย
เจ็บไหมลูก เจ็บไหมคะ เจ็บมากไหม
แป๊บนะคะพี่
มีลูกหัว ป้า
อันนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ อันนี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่ขามีตำหนิหน่อยๆนะคะ พี่นะคะ ขอคนที่รับได้ ไม่เรื่องเยอะนะคะ พี่พอดีหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทค่ะพี่ตรงหูนะคะ พี่ หนูแจ้งไว้ก่อนนะคะ พี่ขาตรงหูนะคะพี่
ทีนี้อาบน้ำปอ
ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาจะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ พี่เนื้อเมกสิทธิ์พิมพ์สองหน้าไม่ทราบที่นะคะ พี่ <coughs> นะคะ ไม่ทราบที่ค่ะพี่ ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทค่ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาพระครูพิบูลนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญ พุทธศักราชค่ะพี่2460นะคะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ค่ะพุทธศักราชค่ะส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนค่ะพี่ขุนแผนถักลวดอย่างนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ขุนแผนถักลวดนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแต่งนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ขานะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อจงองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดเยอะๆอย่างนี้นะคะ พี่จะฝังด้านหน้าค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อเหรียญหลวงปู่ดูเนื้อกระไหลทองขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งคลองตะเคียนค่ะพี่ พระกิ่งคลองตะเคียนองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขา น่าจะหลวงพ่อเดิมแหละค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อเดิมเริ่มพลาสติกขอบน้ำตาลนะคะพี่600บาทปลายทาง50บาทเลยจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะพี่ กิ่งหลวงปู่ทิมอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ กิ่งหลวงปู่ทิมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาได้มาอย่างนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปค่ะพี่ เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวนะคะ พี่เป็นลงยามีรอยจานนะคะพี่ เป็นลงยามีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่ มีรอยจานอยู่ข้างหลังนะคะ พี่เหรียญนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ พี่ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนี่ขอไว้ที่600บาทนะคะ พี่ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยขอบเหรียญบาทนะคะ พี่ หลวงพ่อกวยขอบเหรียญบาทนี้ค่ะ พี่ขาด้านหน้ามีรอยจานนะคะ พี่มีรอยจานรอบเลยค่ะ พี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ พี่ขา โอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ